สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราจะมาขอ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภนะคะ
สวัสดีค่ะ ก่อนเริ่มวันสงกรานต์พายุฤดูร้อนก็มานะคะ พอปิดท้ายหลังเทศกาลสงกรานต์ก็มาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมที่กำลังเดินทางวางแผนรับมือกันให้ดีด้วยค่ะ พรุ่งนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนจะลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้ตัวลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเอาความชื้นเข้ามาภาคเหนือตอนล่าง
อันนี้นะคะก็จะใช้วิธีการจุดธูปตัวเลขค่ะขอจาก ท่านกุมารไข่นะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกคลื่นผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรตากภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนเช่นกันกลางวัน สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสมีฝนลมแรงที่อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาภาคกลางกลางวันร้อน สามสิบแปด องศาเซลเซียสมีฝนลมแรงที่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครอากาศร้อน สามสิบหก องศาเซลเซียสมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคตะวันออกกลางวันร้อน สามสิบห้า องศาเซลเซียสมีฝนลมแรงเฝ้าระวังที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและที่ตราดทะเลคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรมีฝนคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรสำหรับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรุงเทพ
งวดที่แล้วอะไรนะ สามศูนย์ห้าใช่ปะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและ
สาธุ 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 อันนี้นะคะก็วันที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกสี่
สำหรับฝุ่นละอองสองวันยัง
ก็มาขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อเนื่องเพราะว่ามีฝนตกต่อเนื่อง
ในบ้านนะคะ
กรมควบคุมมลพิษควบคุม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน
ภาคนอกจากสถานที่สองพื้นที่เท่านั้นที่ตำบลจอมคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนตำบลเมือง
พร้อมกับ โดยเฉพาะท่านกุมารไข่แห่งวัดเจดีย์นะคะ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ก็อันนี้
ท้ายนี้
ของที่บ้านนะคะ
ร้อน
ก็จะ
แรง
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มใช้ธูปตัวเลขอันนี้นะคะ ก็จะถูก สามีนะคะ จะเป็นคนถูกส่วนมากเขาจะถูกงวดเว้นงวด ก็เริ่มจากงวดที่ออก สองตัวล่างเจ็ดเก้า อันนั้นคือได้สามเจ็ดเก้า นะคะ แล้วงวดต่อมาก็คือจะไม่ถูกเว้น แล้วก็มางวดต่อมาได้แปดห้าสามที่ถูกสามตัวสามตัวสลับข้างบนนะคะ ข้างบนงวดนั้นออก ที่เราได้แปดห้าสามมันออกอะไรนะสามตัวบนอะ สามแปดห้าหรืออะไรสักอย่างนะถูกสามตัวโต๊ด แล้วก็มาเว้นงวดงวดก่อน แล้วก็มาถูกงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเขาก็จุดได้สามศูนย์ห้าก็สองตัวล่างออกศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ส่วนงวดเนี้ยก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ เป็นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่างวดเว้นงวด งวดที่แล้วเขาถูกไปแล้ว งวดนี้เราก็ต้องมาวัดดวงกัน ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยจะไม่ได้ถ่าย YouTube ลง YouTube นะคะ เพราะว่า ไม่มั่นใจว่าจะมีคนติดตามหรือเปล่า เพราะว่างวดก่อนนู้นพลาด แล้วก็มางวดที่แล้วเขาถูกเราไม่ได้ดู งวดนี้ก็เลยลองเอามาให้เพื่อนๆนะคะ ให้ทุกๆคนได้ลองตัดสินใจดูประกอบการตัดสินใจนะคะ เผื่อไม่มีตัวเลขอะไรในใจก็เอาไปใช้ เป็นการประกอบการตัดสินใจได้ใช้วิจารณญาณอ่าตอนนี้ก็ได้เลขมาแล้วนะคะ ทุกๆคน ก็เป็นเลขจากธูปเนี่ย หกสี่เจ็ดนะคะ ส่วนอันนี้อันนี้ค่ะ เป็น เลข เป็นเลขจากประทัดที่เราจุด เจ้าที่เจ้าทางที่ตอน ที่บ้านทำผักนะคะเก็บผักได้ราคา ก็เลยแก้บนไปนะคะ ก็จะเป็นเลขประทัดอันนี้นะคะ ส่วนนี้หกสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็ไป ไปเขย่ามาที่วัดถ้ำน้ำนะคะ ได้หกศูนย์ศูนย์ ก็หกห้าแปดอันนี้ก็เพื่อนๆก็ไปเลือกเอานะคะ เอาที่ชอบนะคะ คืออันเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ประกอบการตัดสินใจเฉยๆนะคะ เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนเราก็ขออนุญาตไปเกรงก่อนนะคะ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ช่อง เอ เอ็ม Family ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ